สวัสดีค่ะโค้ช Sirorat ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีแชร์สินค้า fingo เอาไป ขายที่แอปขายดีหรือเอาสินค้า fingo เนี่ยไปขายที่แอปขายดีนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราต้องมีแอปขายดีก็คือเราต้องไปโหลดมาจาก แอป Play Store ค่ะ แล้วก็เอามาสมัครให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเอาสินค้าไปวางขายที่แอปขายดีได้นะคะ ทีนี้ เราก็มาเลือก สินค้าของ fingo ที่จะเอาไปขายในแอปขายดีนะคะ เราก็เข้ามาตรงหมวดหมู่นี้เลยนะคะ กดเข้ามาตรงหมวดหมู่ค่ะ เพื่อไปเลือกสินค้าเพื่อจะเอาไปขายนะคะ ก็กดเข้ามาเลยนะคะ สมมุติว่าเลือกสินค้าผู้ชายก็แล้วกันนะคะ เราก็กดเข้ามาตรงคำว่าผู้ชายนี่เลยนะคะ แล้วเราก็มากดคำว่าทั้งหมดนะคะ กดคำว่าทั้งหมดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกสินค้านะคะ สมมติว่าเราเอาเสื้อก็แล้วกันนะคะ ไปขายที่แอปขายดีหรือไปแชร์ที่แอปขายดีนะคะ สมมุติว่าเอาเสื้อตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ เสื้อยืดแขนสั้น ฤดูร้อนนะคะ ราคา 121 บาทนี่นะคะ ราคา 121 บาท ทีนี้ เราก็มาดูว่าเสื้อตัวนี้ มีราคา 121 บาท ต้องเอามาบวกกับค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่ง 58 บาทค่ะ คือเราจะต้องเอาราคาสินค้าตรงนี้นะคะ 121 บาท บวกกับค่าขนส่งตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องบวกค่าผันผวนเงินอีก 40 บาทนะคะ ก็คือ ค่าขึ้นลงของเงินค่ะ แต่เวลาลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามา เราก็เอาราคาสินค้าบวกกับค่าขนส่งค่ะ แต่ตรงที่ 40 บาทนั้นเราบวกขึ้นลงไว้เฉยๆนะคะ ก็คือเผื่อขึ้นลงของเงินนะคะ 121 บาท บวกกับ 58 บาทค่าขนส่ง แล้วก็บวก 40 บาทค่าผันผวนเงิน เสื้อตัวนี้จะอยู่ที่ 219 บาท เดี๋ยวเราจะเอาไป ที่ แอปขายดีนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาดาวน์โหลดรูปก่อนนะคะ เราก็กดตรงลูกศรชี้ลงนี้นะคะ ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ เราก็กดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กด ดาวน์โหลดนะคะ เราก็เลือกไปนะคะ สมมุติว่าเลือกไป 6 รูปนะคะ แล้วเราก็กดตรงบันทึกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อัปโหลดรูปไป 6 รูปนะคะ เราก็กลับไปหน้าเดิมค่ะ แล้วเราก็กลับมากดตรงรูปหัวใจนะคะ รายการโปรดค่ะ ให้เป็นสีแดงนะคะ เพื่อถ้าลูกค้าทักเข้ามาแล้วเราจะได้กลับมาหาสินค้าให้เร็วๆนะคะ ก็คือรายการโปรดค่ะ แล้วทีนี้เราก็มากดตรงคำว่าแบ่งปันนะคะ เพื่อจะมาคัดลอกลิงก์ค่ะ กดคำว่าแบ่งปันค่ะ คัดลอกลิงก์นะคะ แล้วเราก็ ออกจากหน้านี้ไปเลยนะคะ ไปที่แอปขายดีเลยค่ะ เราก็เข้ามาในแอปขายดีเลยนะคะ คือพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราจะกดคำว่าประกาศก็ได้นะคะ หรือกดตรงมีรูปกล้องถ่ายรูปที่เป็นสีส้มนี้นะคะ ที่เขียนว่าลงขายก็ได้นะคะ สมมติ เรากดตรงคำว่าลงขายนะคะค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปเลยนะคะ 6 รูปนะคะ ค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วเราก็กดลูกศรอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ ชื่อนะคะ ก็คือเสื้อยืด แขนสั้น แล้วเราก็มากดตรงเสื้อผ้าผู้ชายค่ะ ค่ะ แล้วก็มากดตรงคำว่าสภาพนะคะ ก็คือมือหนึ่งค่ะ แล้วก็มากดตรงคำว่า ขายค่ะ ก็คือต้องการค่ะ ราคาตรงนี้เมื่อกี้นี้เราบวกไว้219 บาทนะคะ219 บาท เราก็ใส่ราคาตรงนี้เลยนะคะ219 บาทนะคะ รายละเอียดก็ที่เราไปคัดลอกลิงก์มานะคะ เราก็เอาลิงก์วางเลยค่ะ ค่ะ เราจะพิมพ์ตรงนี้สักหน่อยก็ได้นะคะว่าเสื้อยืด เสื้อยืดแขนสั้น ค่ะ ทีนี้เราก็มาระบุพื้นที่ของสินค้านะคะ สมมุติว่าเสื้อยืดตัวนี้ เอา ขายที่ สระบุรีก็แล้วกันนะคะ เราก็มาเลือกจังหวัดนะคะ สระบุรีค่ะ เขาก็ให้เราเลือกอำเภอนะคะ สมมุติว่าอำเภอ เดี๋ยวก่อนนะคะ อำเภอเมืองสระบุรีค่ะ ทีนี้เราก็มาไล่ดูนะคะ แล้วเราก็มากดตรงคำว่าลงขายเลยค่ะ คือเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเขาจะยอมไหมค่ะ นี่แสดงว่าเราลงขายได้แล้วนะคะ ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ย เราจะกดแล้วก็คือจะไม่ไปค่ะ ทีนี้ก็ให้เราเข้ามาดูตรงคำว่าประกาศนะคะ ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อยืดนะคะ ราคา 219 บาทค่ะ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็อยากจะมาดูรายการสินค้าว่าเราลงอะไรไปบ้าง เราก็มากดเข้าตรงคำว่าประกาศนะคะ เราก็จะเห็นรายการสินค้าของเรานะคะ ออนไลน์ 11 รายการนะคะ สมมุติว่า เราเอาสินค้ามาลงนะคะ เสื้อตัวเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือเสื้อยืดแขนสั้น ราคา 219 บาท ตอนนี้เขากำลังประมวลอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงคำว่าพูดคุยนะคะ อนุญาตหรือยัง ตอนนี้เขาอนุญาตแล้วนะคะ เขาตรวจสอบแล้วก็คือผ่านการตรวจสอบแล้ว แสดงว่าได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่หน้า fingo อีกนะคะ ทำไมถึงต้องให้กดรูปหัวใจเป็นสีแดงคะ ก็คือรายการโปรดก็คือเราจะได้หาสินค้าแบบรวดเร็วนะคะ ถ้าเราไม่กดไว้เนี่ย เราจะหาสินค้าไม่เจอเลยค่ะ หรือไม่บางทีเนี่ยเราเอาไปวางไว้ที่โน้ตเนี่ย พอเรากดเข้ามาเนี่ย เราก็กดลิงก์เข้ามาได้นะคะ แต่บางทีเราจะมา อัปโหลดรูป หรือว่า อะไรเนี่ยไม่ได้ เพราะมันเหมือนว่าเราเป็นคนนอกแล้วกดลิงก์เข้ามา ใน fingo นะคะ แต่ถ้าอยู่ในรายการโปรดเนี่ย เหมือนเราเป็นคน ภายใน fingo นะคะ แล้วเราสามารถมากดอัปโหลดรูปไปให้ลูกค้าดูได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้เรามาลองมาดูว่า เราออกมาจากหน้านี้เลยนะคะ ว่าที่ให้กดรูปรายการโปรดนะคะ เราก็เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ตรงบัญชีชั้นเนี่ยนะคะ ที่เป็นรูปตัวคนอยู่ทางด้านขวามือล่างสุดนี้นะคะ เราก็เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาขยับหน่อยนึงค่ะ เพราะเขาจะอยู่ขวามือนะคะ ก็คือรายการโปรดนะคะ เป็นรูปดาวสีเหลืองนะคะ รายการโปรดทีนี้ แล้วก็ รายการโปรดเนี่ย อันล่าสุดเนี่ยจะอยู่ล่างสุดเลยนะคะ ทีนี้พอดีมันมีเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลื่อนดูค่ะ คืออันล่างสุดเนี่ยจะอยู่ คืออันล่าสุดเนี่ยจะอยู่ล่างสุดนะคะ สำหรับคนที่ชอบขายนะคะ เราสามารถเอาไปวางขายได้หลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายดี หรือในเฟซ ในไลน์ ในอินสตาแกรมค่ะ พอดีกดไว้ ค่ะ ที่กดไว้เมื่อกี้นะคะ รายการโปรดก็คือจะอยู่ล่างสุดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเอาไปแชร์ แบบ ทั้งหมดที่เรากดไว้ได้เลยนะคะ รายการโปรดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ